You have another appointment
Appointment.
on next Friday. See you again next Friday. Have a good day. โอเคไปเลย
วันนี้มีคนไข้ฝรั่งมา พี่ผู้ช่วยเลยมาสะกิดหมอบอกให้หมอสอนภาษาอังกฤษให้หน่อย เขาอยาก speak English กับคนไข้ได้ เขาก็เขียนประโยคที่อยากพูดกับคนไข้มาให้ หมอก็เลยเขียนซับไทยไปให้ เมื่อกี้แกก็ซ้อมพูดให้หมอฟังก่อนรอบหนึ่ง ถึงตอนนี้ได้เวลาออกไปพูดจริงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
Green. So it's done for today. Can you sign here, please?
Certainly.
Bring this to pay at the cashier counter. You have another appointment on next Friday. See you again next Friday.
Great, thank you very much.
เก่งมากค่ะ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะมิสกรีน นี้เนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากเลยค่ะ หมออยากให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างไว้นะคะ ถึงเราจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ก็มีความตั้งใจพร้อมจะเรียนรู้และก็กล้าที่จะพูด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ผู้ช่วยนำไปพูดภาษาอังกฤษกับคนไข้ได้นะคะ หรือใครอยากให้หมอสอนภาษาอังกฤษคำไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยนะ See you again on next Friday. Bye.